สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเหนือคลองหมู่ 7 ตำบลบ้านซ่องนะคะ เรามาดูสวนที่เขาปลูกหมาก 3,000 ต้นกันค่ะ วันก่อนนะคะ เราเคยมาถ่ายกันครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้ตอนนี้กระแสหมากไทยไปหมากโลกเป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยค่ะ เราก็เลยมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะจะเห็นไหมคะว่าหมากนี้เพิ่งจะให้ผลผลิตนะคะ กี่ปีนะคะ หมากนี้เจ้าของ
3 ปีครับ
สวน นี่ค่ะ เริ่มค่ะมีผลผลิตเข้ามาเลยนะคะ รวมไปถึงตอนนี้เขามีถนนแล้วด้วยค่ะ ตรงนี้มันก็เดินง่ายหน่อยค่ะ นี่รถรับซื้อหมากเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ เพื่อจะซื้อหมากเรามาเดินดูไปเรื่อยๆสวนหมากเขาค่ะ อันนี้บางต้นก็จะสูงกว่าต้นอื่นนะคะ เพราะอะไรคะเนี่ยอย่างนี้
อันนี้เพราะว่า ไม้ยางบังครับ
คือตรงนี้เรามายืนอยู่จุดเดิมนะคะ วันนั้นที่เจ้าของสวนเขาให้สัมภาษณ์เราเรื่องหมาก แล้วก็ว่าต้นหมากจะมีความสวยงามใบนี่เขียว แล้วก็มี ลูกหมากนะคะสวยอยู่ในช่วงสวยงามมากเลยค่ะ จะเห็นว่ามีช่อเกือบทุกต้นนะคะ มีหมากเป็นทลายใหญ่ ๆ เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านบนในสวนยางเขาก็ยังปลูกต้นเล็กๆเพิ่มอะค่ะ จะเห็นว่าเพิ่งนำหมากที่เพาะไว้มาปลูกเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะส่วนบริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่ ต้นยางพาราตายแล้วเขาก็เลยปลูกหมากแซมนะคะ ตอนนี้ต้นหมากก็โตเยอะเลยนะคะ เราจะดูเห็นไหมคะ ต่างจากวันก่อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ ระยะห่างที่เขาปลูกนี่นะคะ แล้วแต่ความ เหมาะสมของการปลูกนะคะ อาจจะห่างบ้างถี่บ้างก็ตามระยะที่ต้นยางล้มหรือต้นยางตายค่ะ เขาปลูกแซมไปเรื่อยๆนะคะ ในสวนยางเยอะมากเลยค่ะ
ล่าสุดที่เขามาซื้อผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ราคานะฮะ เขาก็มาซื้อเขาบอกว่าหมากแก่5 บาท หมากอ่อน10 บาทว่าไม่มีแดดเขาก็ไม่รู้จะไปตากที่ไหนหมาก เตรียมไว้ทำพันธุ์รุ่นต่อไปนะครับ อันนี้รุ่นแรกฮะรุ่นแรก
นี่ก็ผ่าพิสูจน์ให้เราดูนะคะ ว่าลูกใหญ่ไหม ใหญ่จริงๆค่ะ
ไม่
เนื้อมันดีด้วยค่ะ ลูกใหญ่แล้วก็เนื้อข้างในก็สวยงามมากเลยค่ะหมากนี้ค่ะ เรามาดูความสวยงามของหมากที่อยู่ในสวนปาล์มกันนะคะนี่ค่ะ ให้ผลผลิตดีมากแล้วก็ดกมากด้วยค่ะระยะห่างของหมากกับปาล์มกี่เม็ดนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ8 เม็ดนะคะเขาก็ปลูกกึ่งกลางได้เลยค่ะ ที่เราเห็นไหมมีทางปาล์มเทออกมา แต่ว่าหมากก็อยู่กึ่งกลางได้ แต่อีกสักพักหนึ่งนะคะ หมากมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับก็เมื่อก่อนนี้ก็ปลูกไป 3,000 นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกเพิ่มอีก 2,000